สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะฮะมาฮายุสคานะครับวันนี้กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นะครับ เสรีไทย 90 นะฮะในวันนี้จะพามาชมรถกระบะตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับแบรนด์โตโยต้าด้านหน้าผมนี่เลย ก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ 2.5e นะครับ 4 ประตูปี 2011 นั่นเองได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กชุดแต่งหล่อๆเลยนะครับ สำหรับวีโก้คันนี้นะฮะราคาเราขายเพียง 395,000 บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับนะผ่อนได้ถึง 6 ปีเลย แล้วก็คันนี้ไมล์วิ่งเพียง 125,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับแบรนด์นี้รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะฮะมายูสคาสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Hilux Vigo คันนี้กันเลยครับผม นะครับสำหรับ Vigo คันนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับเป็นตัว 2.5e นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2011 นะฮะ นี่เลยนะครับก็ ในส่วนของตัวโฉมตัวรถนะครับสภาพเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะเรามาดูในส่วนโฉมด้านหน้าเลยนะครับคันนี้จะได้เป็นไฟหน้านะครับฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับโคมไฟใสๆมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทานะครับมีโลโก้นะครับโตโยต้าตรงกลางแล้วก็จะมีในส่วนตัวเครื่องนะจะเป็นตัวเครื่องดีเซล VN Turbo นะครับนี่เลยนะครับจะมีจมูกมาให้ด้วยนะฮะ ตัวรถเดิมๆนะฮะบางๆเลยนะครับนะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กมาให้แล้วด้วยนะครับนี่เลยนะ เป็นล้อแม็กนะครับไซส์ ขอบ 18 นะฮะดิสเบรกคู่หน้า 5 รูนะครับนะซุ้มล้อต่างๆ สวยๆเลยนะครับในส่วนตัว ไฟเลี้ยวนะครับจะติดตรงแก้มนะครับมีโลโก้ Hilux D4D ติดมาให้เรียบร้อยนะครับภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กระจกจะเป็นสีโครเมียมนะครับนี่กระจกก็นะครับมีลายน้ำโตโยต้าติดมาให้นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมทั้ง4ประตูแล้วก็กระจกของเขาจะเป็น auto alarm แล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับคัสซีนี่คือสีดำเมี่ยมเลยนะไม่มีในส่วนของสนิมจมน้ำมาแน่นอนนะครับ นี่เลยแล้วก็ยางจะได้ปี 2018 สัปดาห์ที่ 1 นะครับ สวยๆเลยชุดแต่งนะครับ รถบางๆนะฮะด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบ หลอดไส้นะครับนะ แบบนี้นะกันชนหลังไม่มีมาให้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ช่วงล่างนะครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับช่วงล่างคือได้สเปคเดิมนะครับจากโรงงาน แล้วก็ในส่วนตัว มีแม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวภายในของเจ้าตัว Vigo คันนี้ว่าสวยยังไงบ้างนะครับ ภายในนะครับคันนี้จะเป็นสีเบจนะภายในขอบประตูต่างๆเนี่ยคือได้เดิมเลยนะมีกันนะครับเด็กเปิดจากด้านในด้วยนี่เลยนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับแผงประตูจะได้เป็นสีเบจนะครับแผงประตูเดิมๆเลย ลำโพงให้มัน4ใบแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับนะแน่นๆแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ นะนี่นะครับรายละเอียดภายในคือเดิมได้เดิมมากนะครับนะ เป็นพวงมาลัยนะครับ4ก้านไม่มีแอร์แบ็กนะครับเกียร์ manual 5 speed นะครับวิทยุนะครับก็ได้เป็นสเปคโรงงานเลยนะครับ MP3 CD นะครับ นะ FM AM นะฮะ ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ Air Manual เดี๋ยว พาไปดูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับนะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับด้านหน้าคือ รายละเอียดสวยเลยมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนี่นะครับ นะฮะก็ power outlet มาให้2ช่องนะครับ นะนี่นะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะครับว่าจะเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับก็กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะเบาะก็จะเป็นเบาะแบบนะตรงนี้ก็ ตรงแก้มนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแบบย้วยนะครับเดิมๆเลยนะฮะ ไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไง นะครับเรือนไมล์สวยๆเลยนะครับอันนี้ได้เดิมมากนะลูกค้าน้ำต๊อตไม่มีขยับเลย นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะจะบอกว่าคันนี้นะครับไมล์เพียง 120,000 นะครับ 5,000 กิโลเท่านั้น นะครับห้องเครื่อง นะเลขเพจ นะครับเป็นรถปี 2010.11 นะฮะเดือนธันวานะตัวเครื่อง 2KD นะครับขนาด 2.5 ลิตร นี่นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เข็บเม็ดตัวแก้มเดิมๆเลยคานหน้านะครับมีสัญลักษณ์ตัว L นะครับตัว R อยู่ครบเลย นะครับ Serial Number มีอยู่ครบเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้า นะครับผมนะแล้วก็ตัวเครื่องอย่างที่บอกนะเป็นตัวเครื่องดีเซล D4D VN Turbo นะครับ นะมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้เรียบร้อย นะครับสวยๆ ก็ขอฝากด้วยเลยกันสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่เสรีไทย 90 ตรงข้ามโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Hilux Vigo คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 2010.11 นะฮะ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ manual นะครับไมล์ใช้งานไปที่ 125,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับนะทุกอาชีพนะฮะออกรถได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีผมมายุสคานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ